ลองหัดดักกุ้งเล่นๆครับผม ได้ตัวเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปพึ่งดูกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่พึ่งคือเป็นถึงว่า เอาไปเทเลครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ ฮัดกับฮัดครับผมฮัดกับฮัดดูกันทีมร่องแหละ ครับเดี๋ยวลองเทเล่เทเล่ ลองดู กุ้ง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  หมดยัง อันนี้รอบแรกนะครับ รอบแรก ยา ดักเล่นๆนะครับมันถึงว่าผมพยายามที่ว่าศึกษาเรื่องเหยื่ออยู่ ว่าเหยื่อจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ โอ้ตั้งก่อนตั้งก่อน ดูกุ้ง ว้าว ว้าว โอ้มีหอยด้วยนะครับหอย อันนี้จะเอาไปเลี้ยงนะครับหอย หอยจะเอาไปเลี้ยง แต่ว่ากุ้งเลยดูตัวตัว นี่ เต่าเต่า เต่าเอ้ยโอ้ประมาณหนึ่งกิโลได้นะครับนี่ นี่ อู้จุบจุบจุบ อู้จุบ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  นี่คือการทดลองเหยื่อของผมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ